ใครสวยคะ ใครสวย สวัสดี FC ก่อน สวัสดี FC ทุกท่าน วันนี้มาหาแม่แต่เช้าเลยนะนี่ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวัสดี FC ฝั่งไทย ฝั่งลาว ฝั่งต่างประเทศเด้อ ซิมบ้ามาทักทายพี่น้อง สำบายดีบ่ สบายดี FC ฝั่งลาว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ทางช่องในเด้อจ้า มาถ่ายความน่ารักของเจ้าซิมบ้าให้ FC เบิ่งนะพี่น้องเนาะ เพิ่นฮู้หลายพุ้นน่ะ พ่อกับแม่เพิ่นไปเฮ็ดงานแล้วพี่น้อง คันบ่มีไผเพิ่นก็มาเฮียนนี่ล่ะ มาเล่นนำซุมื้อ อายิง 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 ลูกหลานนี่ อายิง อายิง ใครสวยคะ ใครสวย ใครสวยคะ ฮะ เออ นี่ อาส่งเด้ง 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 อาปะโรลีโด อาปะโรลีโด ไหนแม่ดูสิ ฮึบ อาปะโรลีโด อาปะโรลีโด ใครเอ่ย ใคร ใคร ไหน ลูกดาเล้ง ลูกเดเอีย ไหน ไหน อยู่ไหน เบ้ย มันก็อยู่ดีแท้ ก่อน บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายท่านผู้ชมก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบายบ่ นี่เพิ่นอุ่นแดด เพิ่นอุ่นแดดพี่น้อง